สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นบรรยากาศฉลองแชมป์ของทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ที่ได้แชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ โอ้โห ตอนนี้เก็บทรงไม่อยู่เลยทีเดียว แล้วก็มาเฮกันต่อด้านนอกครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดรอมาถึง สิบสอง ปีครับ เพื่อเป็นแชมป์ไทยลีกหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะสร้างสถิติไร้พ่ายครับนัดสุดท้ายจะเจอ เอส ซี จี เมืองทอง ถ้าผ่านไปได้ก็จะไร้พ่ายอย่างสมบูรณ์ครับ แล้วตอนนี้ก็เข้าพิธีในการรับถ้วยนะครับผม คนรับถ้วยก็จะเป็นสุรชาติสาลีพิมพ์ครับ โอ้โห ตอนนี้ชูถ้วยเรียบร้อยครับ บีจี ปทุมเป็นแชมป์ไทยลีก สองพันยี่สิบ ครับ โอ้โห รอคอยมานาน ตกชั้นไปปี สองพันสิบแปด ครับ ขึ้นชั้นมาแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ได้แชมป์ทันทีเลยนะครับผมในฤดูกาลนี้ แล้วภารกิจต่อไปของ บีจี ปทุมก็เป็น เอ เอฟ ซี Champions League ครับ แต่เข้ารอบแบ่งกลุ่มเรียบร้อยมาดูว่าผลงานเขาจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ